สวัสดีครับ ท่านสมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป พิเศษนะครับที่ผมจะ นำเลข ฟันธงสองตัวบนจะสรุปเลขสามชุดนะครับ เพื่อหาเลขชนกัน เป็นเลขชนเด่นนะครับ ในเลขชุดสองตัวบนที่ผมสรุป เลขฟันธงมีทั้งหมดสามชุด ผมก็จะสรุปทั้งสามชุดชนกันเพื่อหาเลขชุดเด่นที่สุดนะครับมาลงคลิปให้ท่านสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการสรุปเลขฟันธงชุดสองตัวบน สามชุดชนกัน เพื่อหาเลขชุดเด่น สองตัวบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติ พิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณนะครับ มาดูเลข เด่นชุดสองตัวบนนะครับ ที่ผมสรุปเป็นชุดฟันธงในงวดวันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีทั้งหมดสามชุดนะครับจะสรุปให้ท่านสมาชิก ได้ดูนะครับผมจะนำเลขชุดสองตัว ชุดที่หนึ่งชุดที่สองสรุปเลขชนกันนะครับ เลขเด่นสองตัวบนชุดที่หนึ่งนะครับที่สรุปเป็นชุดฟันธงนะครับสองตัวบนชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่ง สองตัวบนนะครับที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิก เป็นสูตรจับคู่หลักสิบหลักหน่วยทั้งหมดมี สี่สิบเก้าชุดนะครับสี่สิบเก้าชุด จะจากสี่สิบเก้าชุดก็จะเหลือเหลือตัวเลขอยู่ที่ เป็นสรุปชุดเด่นสองตัวบนสิบสี่ชุดนะครับสิบสี่ชุด ก็จะมี สี่ สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก สอง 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 เจ็ด สอง เก้า สอง ห้า สอง แปด สาม สอง นะครับ ในชุดแรกนะครับก็คือเป็นชุดที่ สรุปเป็นเลขเด่นนะครับ ชุดชุดที่หนึ่งก็ มีสิบสี่ชุดนะครับ สี่ สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก สอง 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 เจ็ด สอง เก้า สอง ห้า สอง แปด สาม สอง นะครับนี่เป็นชุดนี้นะครับ ที่ผมสรุปเป็นชุดฟันธง ที่เน้นชุดเด่นในสูตรนี้ก็ สี่ สอง เก้า สอง และเน้นเน้น เก้า สอง นะครับ นี่ชุดชุดนี้นะครับสรุปชุดเด่น ที่มี ชุดสรุปที่ชัดที่ชุดเด่นที่สุดก็มี สี่สอง สี่สอง สี่ห้านะครับที่ วงกลมไว้นะครับสี่สอง สี่ห้า เก้าสอง สองสอง สองเจ็ด สองเก้า สองห้านะครับเป็นชุดเด่นตัวเน้นก็คือสี่สอง เก้าสองเด่นเก้าสองนะครับสำหรับในสูตรชุดฟันธงชุดนี้นะครับเป็นชุดเดียวกันนะครับที่ผมได้ชุดที่หนึ่งครับส่วนชุดที่สองนะครับชุดที่สอง ชุดที่สองที่สรุปเลขฟันธงนะครับชุดที่สอง ชุดที่สองฟันธงงวดวันจันทร์ที่สิบหกชุดสองตัวบนนะครับชุดที่สอง สรุปเลขนะครับสรุปเลขเป็นเลขสูตรสี่สูตรชนกันเด่นห้าตัวเดียวครับเด่นห้า ตัวหลักสิบหลักหน่วยครับเน้นสิบห้าเด่นห้าเน้นหลักสิบ เน้นหลักหน่วยครับหลักหน่วยบนคือห้านะครับถ้าจับคู่ ก็จะได้ชุด ทั้งหมด สามสิบหกชุดนะครับเด่น ชุดเด่นที่สุดก็คือ ห้าห้า ห้าสอง ห้าศูนย์ สองห้า ศูนย์ห้านะครับตัวเน้นเด่นก็คือห้าห้า สองห้า ศูนย์ห้าครับ นี่คือชุดเด่นนะครับในสูตรชุดที่สองนะครับก็คือ สรุปสูตรชุดที่สองเด่นสองตัวบนนะครับชุดที่สอง ก็คือห้าห้า ห้าสอง ห้าศูนย์ สองห้า ศูนย์ห้าอันนี้มีห้าชุดนะครับมีห้าชุดในชุดที่สองครับ ส่วนเลขเด่นสองตัวบนชุดที่สามครับชุดที่สามก็สรุป ลงคลิปให้ท่านสมาชิกดูนะครับเป็นจาก ชุดฟันธงสามตัวบนนะครับชุดฟันธงสามตัวบน ในงวดวันจันทร์ที่สิบหกมีนาคมสองพันห้ร้อยหกสิบสามนะครับสรุปสูตรเป็นชุดฟันธงนะครับก็ จับชุดสิบหน่วย สองตัวบนทั้งหมดยี่สิบห้าชุดครับ รวมยี่สิบห้าชุดก็จะเหลือเด่นนะครับตัดแล้วก็จะเหลือเด่นอยู่ที่ สองสอง สองห้า สองเจ็ด สองแปด สามสอง สี่สอง สี่ห้า เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า ทั้งหมดมีสิบเอ็ดชุดนะครับทั้งหมดมีสิบเอ็ดชุดในชุดสองตัวในชุดนี้นะครับเป็นชุดที่สามครับชุดที่สาม คือเด่นสองตัวบนชุดที่สามก็จะมีสองสอง สองห้า สองเจ็ด สองแปด สามสอง สี่สอง สี่ห้า เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เก้าสอง เก้าห้านี่มีสิบเอ็ดชุดนะครับสิบเอ็ดชุดในชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามมีสิบเอ็ดชุดผมก็จะ นำตัวเลข ไล่ให้ ท่านสมาชิกดูทั้งสามชุดนะครับเลขตัวไหนที่ชนกันสามชุด ตัวนั้นจะเป็นตัวเด่นที่สุดนะครับถ้าชนสามชุดนะครับชุดหนึ่งชุดสองชุดสามนะครับชนให้ชนสามชุดนะครับจะรีบให้ดูท่านสมาชิกดูดูเป็นแนวทางนะครับก็มาดูครับในชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งไล่ตั้งแต่ตัวแรกเลยครับไล่แต่ตัวแรกเลยคือ สี่สอง สี่สองจะมีอยู่กี่ชุดครับสี่สองชุดหนึ่ง ชุดสอง สี่สองไม่มีครับชุดสามมีสี่สองครับชนสองชุดนะครับ ชนสองชุดสี่ห้าครับสี่ห้า ชุดสองไม่มีสี่ห้าครับชุดสามมีสี่ห้าครับ ชนสองชุดนะครับ เจ็ดสองครับเจ็ จ็ดสอง ชุดที่สองไม่มีเจ็ดสองชุดที่สามมีเจ็ดสองนะครับชนเจ็ดสองในชุดที่สามนะครับก็เท่ากับสองชุดนะครับ เจ็ดห้าครับเจ็ดห้าชุดที่สองไม่มีเจ็ดห้านะครับ ชุดที่สาม ไม่มีเจ็ดห้าครับมีชุดเดียวครับเจ็ดห้า เจ็ดห้าจึงไม่เป็นเลขเด่นนะครับเจ็ดห้ามีชุดเดียวครับ แล้วเก้าสองครับเก้าสอง ชุดที่สองไม่มีเก้าสองชุดที่สามมีเก้าสองครับอ่ามีชนสองชุดนะครับเก้าสองครับ เก้าเจ็ดครับเก้าเจ็ดชุดหนึ่งมีเก้าเจ็ดชุดสองไม่มีครับ ชุดสามไม่มีเก้าเจ็ดนะครับชุดสามเก้าเจ็ดไม่มี เก้าห้าครับเก้าห้าชุดหนึ่งมีเก้าห้าชุดสอง ไม่มีเก้าห้าครับชุดสามมีเก้าห้านะครับอ่ามีเก้าห้าชนสองชุดนะครับ แล้วเก้าหกนะครับเก้าหกชุดหนึ่งมีเก้าหกชุดสองไม่มีเก้าหก ชุดสามไม่มีเก้าหกครับชุดสามเก้าหกไม่มี สองสองครับสองสองชุดหนึ่งมีสองสองชุดสองไม่มีสองสองชุดสามมีสองสองชนสองชุดนะครับเลขสองสองครับ เลขสองสองชนสองชุด สองเจ็ดนะครับสองเจ็ดชุดหนึ่งมีสองเจ็ดชุดสองไม่มีสองเจ็ดชุดสามมีสองเจ็ดครับชุดสามมีสองเจ็ดชนสองชุดนะครับ สองเก้าครับสองเก้าชุดหนึ่งมีสองเก้าชุดสองไม่มีสองเก้า ชุดสาม ไม่มีสองเก้าครับสองเก้าชุดที่สามไม่มี สองห้าครับสองห้าชุดหนึ่งมีสองห้าชุดสองมีสองห้าครับชุดสองมีสองห้า ชุดสามมีสองห้าครับ ชุดสามมีสองห้าชนสามชุดเลยครับเลขสองห้าครับสองห้าชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชนสามชุดนะครับ เลขสองห้าเลยครับชนสามชุด ต่อไปเลขสองแปดครับ สองแปดชุดหนึ่งมีสองแปดชุดสองไม่มีสองแปดชุดสามมีสองแปดนะครับชนสองชุดครับ ชนสองชุดแล้วก็สามสองครับสามสองตัวสุดท้ายครับสามสองชุดหนึ่งมีสามสองชุดสองไม่มีสามสองชุดสามมีสามสองชนสองชุดเท่านั้นครับ เลขที่ชนเด่นสามชุดนะครับที่ชนสามชุด ก็จะมีเลขที่ชุดเดียวครับชุดเดียว ชุดเดียวเน้นๆเลยครับชนสามชุดก็จะมีเลขสองห้าครับ ชนสามชุดนะครับสองห้า เจ็ดสองห้าชนสามชุดนะครับ ทั้งสามสูตรนะครับทั้งสามสรุปเลขฟันธงสามชุดชนเลขตัวเดียวกันนะครับ คือเลขสองห้า สองห้าชุดหนึ่งสองห้าชุดสองสองห้าชุดสามคือเป็นตัวเน้นที่สุดนะครับสองห้านี้เด่นที่สุดนะครับ ตัวอื่นก็คือตัวรองแล้วนะครับตัวรองแล้ว นะก็คือตัวเด่นตัวเป็นตัวรองนะครับสองสอง สี่สองนี่ก็สองชุดนี้ครับสี่ห้าสองชุดนี้ครับเจ็ดสองสองชุดนี้ครับ เจ็ดห้าอ่าเจ็ดห้าไม่เด่นครับเก้าสองก็สองชุดครับ เก้าเจ็ดไม่มีชุดเดียวไม่เด่นครับเก้าห้าสองชุดครับ เก้าหกชุดเดียวครับ สองสองครับเจ็ด สองเจ็ด ชุดสามมีสองเจ็ดครับสองเก้าไม่มีเลยครับมีชุดเดียวครับ สองห้าหนึ่ง สอง สาม สามชุดเลยครับสองแปดครับสองแปดมีสองชุดครับสามสองมีสองชุดเลยครับจากนั้นเป็นตัวเด่นตัวเดียวนะครับชุดเด่นตัวเดียวเน้นสองชุดสองตัวบนนะครับสองห้า ชนสามชุดนะครับสามสูตรนะครับสามสูตรเลขฟันธงนะครับ สามสูตรเลขฟันธงสามชุดนะครับคือตัวเด่นที่สุดคือเลขสองห้านะครับก็มาสรุปให้ท่านสมาชิกได้ดูนะครับสรุป สามชุดชนนะครับสองตัวบน นะครับสรุปสามชุดชนนะครับมีเลขสูตรสามสูตรฟันธงสามชุดชนกันเด่นสองตัวบน นะครับเน้นตัวเดียวครับตัวเดียวคือ เลขสองห้านะครับตัวเดียวคือเลขสองห้า เป็นสองห้านะครับชุดเดียวนะครับ สองห้า เป็นเลขชุดสองตัวบนครับสองห้า สองห้านะครับ จะมาหรือไม่ก็มารอลุ้นกันนะครับ มารอดูกันว่า เลขสองห้าจะเดินตามสูตร ชุดฟันธงหรือไม่ในงวด วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นเลขชุดเดียวเน้นๆนะครับ ชุดเดียวเน้นๆครับชุดเดียวเลขสองห้าครับสรุปชน ชุดฟันธงชนกันนะครับสองห้าชุดเดียวเน้นชุดเดียวครับคือสองห้า จะสรุปจากสามสูตรสามชุดฟันธงชนกันนะครับเป็นเลขสองห้าเน้นชุดเดียวนะครับนี่ผมก็สรุปตัวเลขเด่นชุดสองตัวบนให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวัน ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางในทุกๆคลิปนะครับก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเด่นๆมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ